สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศกนก บุญเต็ม รหัสนักศึกษา B6108946 ค่ะ วันนี้จะมาบรรยาย chapter ที่ 5 นะคะ คลิปที่ 8 นะคะ ค่ะ limiting flux ก็คือ GL ใช่ไหมคะ ก็คือจะหมายถึงปริมาณตะกอนที่เข้าถังหรือออกถังต่อเวลานะคะ จะให้ตัวย่อเท่ากับ MT นะคะ MT ก็จะเท่ากับ Q0 C0 เท่ากับ QU CU นะคะ ค่ะ solid flux ที่จะเข้าถังนะคะ ก็จะเท่ากับ MT ส่วนพื้นที่นะคะ ก็จะได้ Q0 C0 หารด้วยพื้นที่ก็จะเท่ากับ solid flux นะคะ ดังนั้น A จะเท่ากับ MT นะคะ ส่วนด้วย G ค่ะ ก็สำหรับค่า T11 นะคะ การเลือกค่า G จะมีผลในการกำหนดขนาดของหน้าตัดของถังตะกอนด้วยนะคะ ทั้งนี้ A ก็จะแปรผกผันกับ G ดังนั้นเราต้องเลือกค่า G ที่ต่ำที่สุดที่จะเกิดในถังเพื่อจะให้หน้าตัดมีขนาดใหญ่เพียงพอกับทุกกรณีนะคะ เราต้องหาค่า G ต่ำที่สุดนะคะสำหรับระบบที่จะออกแบบนั้นคือ limiting flux นะคะ ก็คือ GL นะคะ ค่ะ การหา GL ของเรานะคะ เส้นนี้นะคะ GT เท่ากับ GS บวก GB GS ก็คือแรงโน้มถ่วงนะคะ GB ก็จะเป็นแรงที่แรงไปตามน้ำนะคะ เส้น GB นะคะ ก็จะเท่ากับ CT คูณ V GS ก็จะเท่ากับ CT คูณ V เหมือนกันนะคะ เส้นสีดำนะคะ รวมกับเส้นสีเขียว เราจะได้เส้นสีแดงเป็นจุดนะคะ หลักการดูนะคะ หลักการก็แค่ ดู CU นะคะ แล้วก็แค่ลากตัดจุดสัมผัสนะคะ ให้มันไปตัดกับแกน y นะคะ เราก็จะได้ค่า GL มาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แค่เรา แค่นั้นเลยนะคะ เอาเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างการหา Final Clarifier นะคะ อันนี้เขาให้หา area ของ Final Clarifier นะคะ เขาให้Final Clarifier มา ก็คือ flow rate นะคะ 200 เอ๊ะ 2,530 GPM นะคะ แล้วก็ให้ C0 มา 2,500 มิลลิกรัม per ลิตรนะคะ แล้วก็ให้ underflow มาก็คือ 1,200 นะคะ 12,000 นะคะ ต่อมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จากกราฟนะคะ เราจะได้ C ก็คือแกน x v ก็คือแกน y ใช่ไหมคะ เนี่ยเขาให้ C จากโจทย์นะคะ เขาให้ CU มา 12,000 ใช่ไหมคะ เราก็แค่ลาก CU ไปสัมผัสกับตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้มันไปตัดกับแกน y แล้วก็จะได้ค่า GL ออกมานะคะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะเขาให้ CU มา 12,000 ใช่ไหมคะ แล้วก็เราลากกราฟเสร็จเราก็จะได้ GL เท่ากับ 1.8 นะคะ แต่ค่านี้เราต้องไปต้องมี safety นะคะ เราก็เลยต้องไปหาต่อนะคะ จากกราฟนะคะที่ CU เท่ากับ 12,000 แล้วใช่ไหม จะได้ GL เท่ากับ 1.8 ใช่ไหมคะ เราจะใช้ scale up นะคะ ก็คือ 1.5 ที่ใช้เราจะได้GL เท่ากับ 1.8 หาร 1.5 ที่เราหาร 1.5 เพราะว่าเราต้องการ safety เพื่อเราต้องก็คือแบบ scale up แต่เราเอาไปหารนะคะ เข้าใจไหมคะแต่มันเราต้องการ safety ก็คือให้ค่ามันน้อยที่สุดนะคะ ก็ GL เราจะได้ 1.2 นะคะ ค่ะ Q0 เราจะได้ 151,800 นะคะ C0 ก็จะได้ 2,500 ที่เขาให้มานะคะ คูณ 1 หารด้วย 454 คูณ 10 ยกกำลัง 3 คูณด้วย 3.785 ก็จะเท่ากับ 0.021 นะคะ อันนี้ก็จะตามนี้เลยนะคะ MT ก็จะได้ MT สูตรว่า Q0 C0 ใช่ไหมคะ MT ก็จะได้ 151,800 จากที่เราคำนวณใช่ไหมคะ แล้วก็ C0 ที่เราหามาได้ตะกี้ก็คือ 0.021 ก็จะได้ 3,188 นะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ area ของเราก็จะได้เท่ากับ MT ส่วน GL นะคะ ก็ MT ของเราก็จะได้ 3,188 หารด้วย GL ของเราก็คือ 1.2 นะคะ ก็จะได้ 2,657 ค่ะ เพราะฉะนั้น diameter ของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ 4A คูณ ขออภัยค่ะ 4A หารด้วยพายยกกำลัง 0.5 ใช่ไหมคะ A เราได้ 2,657 คูณกับ 4 แล้วก็หารพายยกกำลัง 0.5 จะได้ 58.2 ฟุต แต่ในโจทย์นะคะ ในโจทย์เขาให้ตอบ เป็น 5 หรือ 10 ฟุตใช่ไหมคะ แล้วก็เลยปัดเป็น 60 ฟุตค่ะ ค่ะสำหรับ chapter ที่ 5 นะคะ จะพูดเกี่ยวกับ Sedimentation นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตกตะกอน การแยกของแข็งแขวนลอยนะคะ โดยจะมีขั้นตอนหลักๆก็จะเป็นการตกแบบ 4 แบบนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นแบบ การตกแบบที่ 1 ก็จะเป็นแบบการตกอิสระ การตกแบบที่ 2 ก็จะแบบตกจะตกแบบหลังกระบวนการ coagulation แล้วก็ flocculation นะคะ แล้วก็การตกของของแข็งแขวนลอยในถังตกตะกอนขั้นที่ 1 แล้วก็แบบที่ 3 แล้วก็แบบที่ 4 นะคะ แบบที่ 3 กับแบบที่ 4 จะเป็นการตกในถัง Final Clarifier นะคะ จะแบ่งเป็นแบบที่ 3 ก็จะแบบพบในช่วงความลึกกลางๆนะคะ ส่วนแบบที่ 4 ก็จะแบบพบแบบที่ก้นถังอะค่ะ แล้วก็ แล้วก็รู้ว่านะคะ C0 ที่เข้ามาในระบบอะค่ะน้ำที่ความเข้มข้นที่เข้ามาในระบบ จะมีค่าน้อยกว่า CU ที่ก้นถังนะคะ แล้วก็ ขอ จบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ